อะไรเก็บทั้งหมดนะครับ มีอะไรก็ได้นะครับเรา คนดีพี่น้องคนดีเราก็คนดีช่วยมหาดไทยไว้นิดนึงท่านตอนนี้นะครับขออนุญาตพูดการเมืองนิดนึงนะท่านเป็นเหรัญญิกพรรคประชาธิปัตย์ และผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะครับท่านสามารถมัดลุงดีตรงนี้ผมเห็นแล้วนะครับผมอยู่ด้านหลังก็คงปรึกษางาน มาเยี่ยมพี่น้องชาวไทยด้วยของเรา ก็มาร่วมในงานด้วย
ชวนกันบ้างไหมคะ บางบ้านบางกอกน้อย วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนทุกๆท่านปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชน และในสถานการณ์โควิดอันนี้เนี่ยแล้วก็จะยั่งยืนถาวรก็คือความห่วงใยแล้วก็กำลังใจ แล้วในวันนี้ในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นทำงานในส่วนของรัฐบาลได้มีโอกาสประสานกับหลายภาคส่วนเนี่ยถ้าท่านมีครึ่งมาแล้วนะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนแต่ใครที่เคยมีเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากทางหนึ่งหกแปดเก้า หนึ่งหกหกเก้าที่ และที่สำคัญอันหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้
เราก็ ไม่ได้ พบปะพี่น้องแล้วก็มีการสังคม บางเรื่องเราไม่เข้าใจเราเลยไม่ทราบ วันนี้เป็นบาทของท่านรองนะครับเรา ตอนนี้วัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ลงมาและเป็น เป็นของปลอม ก่อนที่จะรู้ตรงนั้นนะพี่น้องปรากฏว่า ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นที่ปรึกษา ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและสำคัญ
มี ท่านผู้ผู้จัดการใหญ่นะครับของการประปานครหลวงเขตพระโขนงแล้วก็ ในขณะเดียวกันตะกี้นี้ผมก็ได้รับฟังจากพี่น้องนะครับมหาดไทยหนึ่ง บอก การการ ผู้ช่วยนะครับ ผู้ว่าการมาอยู่ที่นี่หมดเลยเนี่ยวันนี้ อะไรนะครับที่เกี่ยวกับมหาดไทย ที่มหาดไทยรับผิดชอบไม่ว่าเรื่องในอยู่นี้หมดเลยบอกได้เลย ผมเชื่อว่าเป็นสื่อที่ดี แล้วก็จะบอกส่งไปถึงได้ป่วยผู้ป่วยติดเตียง นะครับคน เปราะบาง นะครับที่ต้องการความดูแลรับผิดชอบนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับก็ได้มาถึงบริเวณ พื้น
ดังอีกพี่น้องดังๆหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะเยี่ยมเยียนพี่น้อง ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ นะครับ พบปะพี่น้องนะครับโดยท่านกิตพลเชิดชูกิจบุญเนี่ยนำพี่น้องนะครับท่านเป็นคนที่ผมบอกแล้วไงเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยท่านจะต้องพบปะพูดคุยนะครับ
ดีครับพี่พี่น้อง เขตประเวศ ทั้งหมด เกือบยี่สิบชุมชน นะครับทุกท่านนะครับ ที่มาวันนี้นะครับ ผมมาวันนี้ในฐานะ ประธานมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ซึ่งมูลนิธินี้พรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้จัดตั้งขึ้น โดย มีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานมูลนิธิ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีสองตำแหน่งตอนนี้ หนึ่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สองตำแหน่งประธานมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช มูลนิธินี้ตั้งขึ้นเพื่อที่จะ ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศในยามประสบภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฝนแล้งพายุหรือแม้แต่โควิดก็ถือเป็นภัยชนิดหนึ่งเป็นภัยต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจึงจัดเงินก้อนหนึ่งเพื่อจัดทำถุงยางชีพ เพื่อมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนที่ประสบภัย โควิด โดย วันนี้ ผู้ที่ทำหน้าที่ประสานก็คือท่านกิตพลเชิดชูกิจกุล ทำหน้าที่ประสานงานมาที่นี่ผมก็จัดเวลามาให้ด้วยตัวเองเพราะเห็นความสำคัญของกิจพลแล้วก็เห็นความสำคัญกับพี่น้องทุกคนในเขตประเวศนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะตระเวนไปอีกหลายชุมชนครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้ผมนำโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน มาจำหน่ายสินค้าราคาถูกด้วยถ้าพี่น้องต้องการจับจ่ายใช้สอยก็สามารถซื้อได้สินค้าราคาถูกที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันก็อย่างเช่นข้าวสาร ห้ากิโล ข้าวหอมนะครับถุงหนึ่ง หนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทตกกิโลหนึ่งยี่สิบสี่บาทเป็นข้าวหอม สองไข่ไก่ แผงละสามสิบฟอง ฟองละสองบาทเจ็ดสิบเจ็ดคือสามสิบฟองแปดสิบสามบาทแม่บ้านนี่คงรู้ว่ามันถูกหรือแพงมันก็ถูกนะ ปลากระป๋องกระป๋องละสิบบาทไม่ใช่สิบสี่ สิบห้าบาท น้ำมันพืชขวดละ สี่สิบสามบาทนะครับ แล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละห้าบาทนอกจากนั้นก็มีน้ำตาลกิโลละ ยี่สิบบาทและมีสินค้าอุปโภคอื่นๆผงซักฟอกสบู่ โฟมล้างหน้าอะไรต่อมีอะไรลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าพี่น้องซื้อของได้ร้อยหนึ่งพี่น้องจ่ายแค่สี่สิบบาทไม่ต้องควักทั้งร้อยบาทอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมก็นำกระทรวงพาณิชย์มาให้บริการพี่น้องจะตระเวนไป ห้าหกร้อย ชุมชนทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งโครงการนี้เริ่มต้นมาหลายวันแล้วจนกระทั่งไปจนถึง สิ้นสุดเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเรียนให้พี่น้องทราบวันนี้มี สมาชิกหลายคนที่ติดตามผมมาด้วยนะครับในคณะขออนุญาตแนะนำสั้นๆนะครับ ท่านแรกที่สำคัญที่สุดท่านกิตพลเชิดชูกิจกุล ความจริงพี่น้องต้องแนะนำกิจพลให้ผมรู้จักนะครับไม่ใช่ผมแนะนำกิจพลให้พี่น้องรู้จักเพราะว่าเดินไปทักทายพี่น้องแล้วรู้เลยว่าคนเนี้ยตัวแทนตัวจริงของพี่น้อง เพราะรู้จักมักคุ้นกับพี่น้องทุกคน ผม เป็นคนพังงาครับ จังหวัดพังงาอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยเป็นสสพังงามาหกสมัย แล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อห้าสมัย มาถึงวันนี้ผมเป็นสสมาสิบเอ็ดสมัย ต้องการบอกกับพี่น้องแต่เพียงว่า ผมเคยเป็นผู้แทนเขตเป็นสสต่างจังหวัด ก็เหมือนกับกิจพลที่ทำหน้าที่สมาชิกสภากรุงเทพมาสี่สมัย รู้จักพี่น้องทุกคน คนที่ตั้งใจทำหน้าที่จะไม่ทิ้งชาวบ้าน และจะเข้าถึงพื้นที่ชุมชนเสมอ ผมก็เหมือนกัน ไม่งั้นชาวบ้านเขาไม่เลือกมาหกสมัย ไม่มีวันได้เป็นผู้แทนสิบเอ็ดสมัยเหมือนอย่างวันนี้ ถ้าเราทิ้งประชาชน กิจพลก็เหมือนกัน เขาเป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่ดี ที่สุดคนหนึ่ง ของกรุงเทพมหานคร ผมไม่ได้ตั้งใจมาชมให้มันเกินความจริงนะครับ เอาความจริงมา ขีดเส้นใต้ให้พี่น้องได้เห็นว่าเนี่ยคือตัวอย่าง และ ยังเคยดำรงตำแหน่ง ประธานสภากรุงเทพมหานครมาในอดีตด้วย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เกิดจาก การที่พี่น้องเขตประเวศให้โอกาสกับกิจพลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกิจพลกับผมเหมือนกันอีกข้อหนึ่ง ผมเป็นผู้แทนราษฎร สิบเอ็ด สมัย ไม่เคยย้ายพรรคครับ สังกัดพรรคประชาธิปัตย์มาตลอด ก็กิจพลก็เป็นอีกคนหนึ่ง ยังไม่ถึง สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า สี่ แล้วต้อง ห้า หก เจ็ด นะ จะไป สิบเอ็ด เลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ สี่ นี่ก็พิสูจน์แล้วว่ากิจพลก็มั่นคงอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ นั่นแปลว่า เขามีอุดมการณ์ คนที่จะเป็นนักการเมืองต้องมีอุดมการณ์ ต้องมั่นคงในองค์กรที่ตนเองสังกัด กิจพลก็เป็นตัวอย่างที่ดีคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆ แล้วในอนาคต วันนี้ถือโอกาสเปิดตัวเลยก็แล้วกัน ใช้อำนาจหัวหน้าพรรค เปิดตัว เปิดตัวให้กิจพล นามสกุล
เชิดชูกิจกุลครับ
เชิดชูกิจกุล เป็นว่าที่ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์เขตสวนหลวงประเวศ อย่าตบมืออย่างเดียวนะ ถึงเวลาเลือกด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ พี่น้องจะได้ผู้แทนราษฎรที่ดีที่สุดคนหนึ่ง ที่ ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องมาโดยต่อเนื่องนะครับ ก็ขออนุญาตใช้เวลานิดเดียวเรื่องกิจพล มี ท่านอื่นๆที่มา ร่วมงานกับผมวันนี้นะครับ ท่านนะครับ แล้วก็วันนี้เขามีทายาทเป็นลูกชายที่มาเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือคุณปรินพานิชภักดิ์ นี่เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะครับ อดีตสสเขตพระโขนงบางนาพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่พี่น้องมีปัญหาน้ำประปาไฟฟ้าเดี๋ยวรับเรื่องไปหลายเรื่องตรงนี้ท่านสุทธิปัญญาสกุลวงศ์ แล้วก็อดีตสสเขต เขตประเวศใช่ไหม อดีตสกหรือเปล่า ธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลนี่คนนี้ เป็นอะไรกับกิจพล ไม่ใช่คุณพ่อนะอ่าอ่าละน้องชายกิจพล แล้วก็คนนี้สำคัญมาก สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า ก็ห้ามเปิดมั้ง เดี๋ยวทีวีเขาถ่ายอยู่จะมีเรื่องเอาเป็นว่าสวยก็แล้วกัน นาตยาแดงบุหงาครับ ปุ๊กอยู่เขตไหน
อยู่เขตติดต่อกัน
ให้ให้พูดสองคำคนนี้
ประเวศสะพานสูงนะคะ ฝากตัวไว้ด้วยค่ะท่านมีย่า
นาตยาแดงบุหงานะครับนางเอกหนังชื่อดัง หลายเรื่องทีเดียวผมก็เป็นแฟนคลับนาตยาแดงบุหงาอยู่ ตั้งแต่ยัง ตั้งแต่ยังเด็กอยู่ ตอนนั้นนาตยาเป็นสาวแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับก่อนเป็นวัยรุ่นอยู่ก็เป็นแฟนคลับนะกุ๊กนาตยาแดงบุหงา ว่าต่อไปลงพื้นที่กรุงเทพต้องมาเป็นรองโฆษกรัฐบาลเป็นอดีตสสประชาธิปัตย์ดรรัชดาธนาดิเรก พี่น้องรู้จักใช่ไหมครับ เจอดร
ครั้งหน้าผมไม่ลงสสแล้ว เพราะผมจะสนับสนุนให้กิจพลเชิดชูกิจกุลเป็นผู้แทนราษฎรของเรา ผมรักษาคำพูดครับ คนเราเนี่ยนะครับต้องรู้จักให้โอกาสคนอื่นบ้าง เพราะในชีวิตผมอยู่ประชาธิปัตย์มา สามสิบหก ปีวันนี้ เป็นสขวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นสกสามสมัย เป็นวุฒิสมาชิก กรุงเทพมหานคร เป็นสสมาแล้วสองสมัย เพราะฉะนั้นผมพอแล้วครับ เพราะผมถือว่าการที่ได้รับตำแหน่งมาสี่ตำแหน่งนี่เป็นคนแรกในกรุงเทพมหานครแล้ว ยังก็ไม่มีใครทำลายสถิตินี้ เพราะฉะนั้นผมขอยุตินะครับ แล้วขอให้พี่น้องประชาชนสนับสนุนกิจพลเชิดชูกิจกุลเป็นผู้แทนราษฎร ผมพูดตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งอยู่ครั้งที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไปสอบตกแล้วก็มาบอกให้คนนู้นคนนี้ลงไม่ใช่นะครับ ผมพูดตั้งแต่หาเสียงอยู่เพราะผมบอกแล้วว่าผมพอแล้ว ก็ถือว่าวันนี้มาเป็นการยืนยันคำพูด เพราะเรารักษาคำพูด คือสัจจะอมตะเวจาของพรรคประชาธิปัตย์ขอบคุณครับ
ครับ
บัวหลวงนะครับ ชุมชนบัวหลวงต่อเลยนะครับ กระทุ่มแจ้มายังครับกระทุ่มแจ้เชิญครับ แล้วก็แฟลตแฟลตส่วนกลางนะครับท่านสารวัตรครับ ชุมชนบัวเหลืองมาต่อเลยครับบัวหลวงบัวหลวงต่อเลยนะคร ต่อจากพี่ฉัตรเลยนะครับ เป็นไทยล็อกสิบเจ็ดครับพี่ป้าติ๋วครับ เดี๋ยวต่อพี่ฉัตรเลยนะครับ ทุ่งแจ้เข้ามาแล้วนะครับเอาจากตำรวจครับเชิญครับบัวหลวงครับบัวหลวงต่อนะครับ เป็นผู้ไทยล็อกสิบเจ็ดพี่ติ๋วครับเชิญครับ ป้าติ๋วและทีมงานนะครับเชิญครับ ชุมชนบึงเลมอนครับพี่ประสิทธิ์ ชุมชนบึงเลมอนเดี๋ยวครับต่อเลยนะครับวัดทุ่งเศรษฐีครับคุณปัทมาพี่มอยครับเชิญครับ ชุมชนคลองปักหลักครับพี่นิรันดร์พี่แดงครับเชิญครับ ชุมชนคลองปักหลักนะครับต่อจากชุมชนทุ่งเศรษฐีเลยนะครับ ชุมชนมหาดไทยสองนะครับคุณสุทัศน์ยอดศึกษาครับ แล้วก็ชุมชนมหาดไทยสามนะครับพี่แดงป้าปิ่นนะครับเชิญครับ มหาดไทยสามนะครับพี่แอดเชิญครับ มหาดไทยสี่นะครับมหาดไทยสี่ผู้แทนของ
ตกลงโลกี่ตังค์วันนี้เจ็ดบาทเหมือนเดิมครับผมเอาฟักทองก็เจ็ดบาทกระเทียม กระเทียมสามโลร้อยนะครับ เอ่อกระเทียมมาจากไหนท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายใน แม่ฮ่องสอนอันนี้ก็ช่วยระบายกระเทียมให้กับเกษตรกรนะครับจากแม่ฮ่องสอน อ่าซึ่งท่าน สมบัติ ยะสินเป็นผู้ช่วยประสานงานมาแล้วก็ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในก็ไปช่วยนำกระเทียมที่ท่านสมบัติยะสินประสานงานมาช่วยจำหน่ายก็เท่ากับช่วยเกษตรกรที่นั่นนะครับแล้วก็ช่วยดึงราคากระเทียมให้ดีขึ้น ฟักทองนี่ก็มาจากสงขลาจากระโนดแล้วก็หลายอำเภอที่ผมไปเปิดคาราวานร้อยกว่าตันนำมาที่กรุงเทพเพื่อมาขายและจะไปถึงภาคตะวันออกนะครับอันนี้ขายกิโลละเจ็ดบาทอันนี้สามโลร้อย แล้วก็มะม่วงนั่นก็มาจาก เชียงใหม่นะครับก็ตอนนี้เหลือแต่จินหงแล้วใช่ไหมครับผมเพราะว่าขายหมดไปแล้วหลายพันเลยที่เอามานะครับ ก็ เหลือแต่จินหงนี่โลเท่าไหร่ตอนนี้จินหง สิบแปดบาทสองโล
ผม
ไปซื้อ
ซื้อไปสองลังแล้วครับซื้อไปสองลังแล้วครับ
ของ เชียงใหม่หน่อย
ซื้อไปสองลังแล้ว
เดี๋ยวให้ท่านว่าที่สสกิจพลซื้อไปสองกิโล
ได้ซื้อไปสองลังครับท่าน
สองลังเหรออ้าวซื้อไปแล้วใช่ไหมอ้าว
ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วสองลัง
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก มาฟักทอง
มามาเลยมาเลย
ถูกถูก ถูกหรือแพงโลละเจ็ดบาทถูกใช่ไหม
ถูกค่ะ
ส่งกล้องไป ส่งกล้องให้นี่ให้พี่เขา พี่เขาถ่ายให้
ซื้อจริงซื้อจริงเลย
ช่วย
นี่เราซื้อจริงเลย
ช่วยถือมาเอาฟักทองมา
ฟักทอง
เอาฟักทอง
หนักไหม
ถือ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 
หนักหน่อยนะช่วยกันถือได้ ช่วยกันถือนะอ้าวโอเคกดไลค์ฟักทอง
ของของใครมาด้วยกันหันหน้าไปทางนู้น
หน้าทางนู้นทางนู้น
อ่ารับ
ของจากท่านหน่อยค่ะ
คิดตังค์เหมือนเดิม อ้าวขอบคุณมากที่มาอุดหนุน อ้าวหนูด้วยเหรอ หนูกี่ถุง สองถุง อ้าว อุ้ย อ้าว ถูกไหมถูกหรือเปล่า ถูกใช่ไหมเห็นไหม
ยา
ค่ะ
อ่าราคาเดียวกันถูกแล้ว ก็ต้องขายราคาเดียวกัน สามโลร้อย ข้าวหอมห้าโลไม่มีมั้งต้องมีคันนู้น
คันใหญ่
ท่านจะเหมาแจกพวก ชาวชุมชน
โน่นเอาถุงยางชีพมาให้แล้ว อันนั้นแจกหมดเลยไม่คิดตังค์ ดีไหม ฮะงั้นแจกหนูคนเดียวเอาเอาไปทั้งถุงเลย พูดเล่นคิดว่าจริง
เอาจริงนะหนูเอาจริงนะถามท่านจบก่อน
เหรออ้าว แต่ที่กิจพลซื้อมะม่วงแล้วตั้งสองลัง
หนูก็ไปขอ
เดี๋ยวไปแบ่งทานเดี๋ยวไปแบ่งทานนะสวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่
นี่อะไรต้นฝรั่ง
ประสบความสำเร็จนะคะพ่อค้าของประเวศ
ไอ้นี่มันต้นฝรั่งนี่หรือเปล่า
ระวังระวังระวัง แป้งโคโดโมลดกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
สองแถมหนึ่ง อ่าลดลดสามสิบลดสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ซื่อสัตย์ ลดกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ ปลากระป๋องเหลือสิบบาท สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดสี่สิบสามลดสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทิชชู่ ทิชชู่ เทนเดอร์นี่ชื่อดังไหม ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อ้าวลดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันไหนลดเยอะหน่อย มีไหม น้ำปลา น้ำปลานี่ก็ลด